สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูบอนสีบ้านๆนะครับ ก็คือบอนสีอิเหนานะครับ ใบใหญ่ยักษ์นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ มาดูครับ อันนี้คือใบใหญ่จริงๆนะครับ ดูมือผมก็รู้แล้วครับว่าใบใหญ่ไม่ใหญ่นะครับ มาดูลำต้นกันครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ลำต้นก้านยาวใหญ่มากครับต้นนี้นะครับ อันนี้ใบยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ใบนี้ใหญ่มากครับ เดี๋ยวสุดท้ายจะบอกวิธีนะครับว่า ดูแลยังไงให้ใบใหญ่ขนาดนี้นะครับเพื่อนเนี่ยดูมือครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ดูครับ นี่ดูมือครับ ใหญ่จริงๆครับ อันนี้เป็นบอนสีบ้านๆนะครับ บอนสีอิเหนานะครับ ใบเขาจะสีขาวนี่ครับ อันนี้ก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ เป็นใบเล็กอยู่ แต่ใบนี้รับรองว่าใหญ่จริงๆครับเพื่อน ดูครับ นี่กระถาง ดอกไม้นี่หกนิ้วนะครับ ดูครับ ดูความใหญ่ของเขาครับ นี่ครับ ใบนี้ใหญ่จริงๆครับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาตลับเมตรมาวัดให้ดูนะครับ ว่าเขาเนี่ยมีความยาวของกว้างเท่าไหร่นะครับ ใบนี้นะครับ มาดูความกว้างของหน้าใบก่อนนะครับเพื่อนๆ อันนี้ตลับเมตรนะครับ ใบนี้นะครับ ประมาณหนึ่งฟุตเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ครับนะครับ ประมาณหนึ่งฟุตครับ ใบนี้นะครับ ใหญ่มากครับเพื่อน ดูครับ ผมวัดให้ดูครับ หนึ่งฟุตครับ ประมาณนี้นะครับ ดูความยาวครับ ความยาวเขาน่าจะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูใกล้ๆครับ ความยาวจากปลายใบนะครับ จากตรงนี้นะครับ ถึงตรงนี้ นี่ครับเพื่อน สี่สิบหกเซนครับเพื่อนครับ นะครับ ใบนี้นี่ สี่สิบหกเซนครับเพื่อน เห็นไหมครับนี่ครับ สี่สิบหกเซนครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ใหญ่มากครับใบนี้นะครับ ก็คือนะครับ ความกว้างของใบหนึ่งฟุตเลยครับเพื่อน นี่ครับ ผมใช้ตลับเมตรวัดให้เพื่อนดูนะครับ ความกว้างนี่หนึ่งฟุตนะครับ ความยาวนี่ สี่สิบหกเซนครับเพื่อนครับ ฟุตกว่าเลยครับ ใบใหญ่จริงครับ นี่ครับ วิธีการดูแลนะครับเพื่อน นี่ผมใช้ดินที่ผมแนะนำไปครั้งแล้วนะก็คือดินใบมะขามนะครับ ดินใต้ต้นมะขามนั่นเองนะมันปลูกนะครับ เขาชอบดินแบบนี้เขาก็ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรให้เขาแล้วเขาก็จะโตแตกยอดออกใบใหญ่ขนาดนี้เป็นครับ ใหญ่มากครับเพื่อนนะครับ ใบบางใบก็กำลังจะโตครับ แต่ใบนี้นี่เป็นต้นใหญ่นะพาเพื่อนมาดูความสวยงามของเขาครับนี่ครับ ใครที่รักบอนสีนะครับ เป็นบอนบ้านๆนะครับ ก็สวยไปอีกแบบเพื่อนๆนะครับ ต้นใหญ่ใบใหญ่ครับเป็นสวยงามจริงครับ กับบอนสีอิเหนาเพื่อนๆใครที่ นะครับปลูกอยู่นะครับอยากให้ใบ ใหญ่แบบนี้นะครับผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆน่ะ ใช้ดินจากขุย ของใบมะขามนะครับเพื่อน ใต้ต้นมะขามเนี่ยเพื่อนขุดมาเลยครับปลูก นะครับดูแล ปลูกไว้ที่ร่มลำไรแบบนี้ครับก็ ใบก็จะใหญ่แบบนี้ครับใหญ่จริงๆครับนี่ครับสวยจริงครับเพื่อนลองไป ปลูกกันดูนะครับว่าใช้ดิน นะครับใต้ต้นมะขามนะขุดมาทั้งใบทั้ง ลูกมะขามเลยนะครับเพื่อนครับเขาชอบ นะครับ เราจะโต ใหญ่ขนาดนี้ครับนี่ครับอันนี้คือดิน ปลูกบอนสีที่ผมใช้ปลูกบอนสีนะครับให้ใบมันใหญ่ขนาดนี้ครับเพื่อนครับ